งานแต่งสุดโรแมนติก โทนี่น้ำตาแตก ขอบคุณแก้วได้เจอคนที่ใช่ เป็นคู่ที่ดูเหมาะสมและลงตัวกันอย่างมากครับสำหรับแก้ว จริญญา และหนุ่มโทนี่รากแก่นครับตามฤกษ์งานแต่งงาน วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เจ้าตัวนะครับแย้มไปก่อนหน้าว่าเป็นการแต่งงานเน้นที่เรียบง่ายอบอุ่น มีครอบครัวและคนสนิทเท่านั้น โดยช่วงเย็นที่ผ่านมานั้นพิธีงานแต่งงานจัดขึ้นท่ามกลางบรรยากาศสวยงาม และโรแมนติกอย่างมาก พร้อมกับมีสามพิธีกรอารมณ์ดีครับอย่างว่านป๊อปโอ๊ตเป็นพิธีกรบนเวทีให้ ซึ่งเจ้าสาวเดินลงมาจากรถ เจ้าบ่าวถึงกับมีน้ำตาอยู่ตลอดเวลา ด้วยความประทับใจในพิธีเช่นเดียวกับเจ้าสาวที่มีน้ำตาเหมือนกัน คำถามบนเวทีนะครับเป็นไปด้วยความซึ้งและอบอุ่นใจ โดยทั้งคู่นะครับต่างคนต่างเปิดใจว่า ทั้งคู่เป็นคนที่ใช่ของกันและกัน โดยแก้วได้ตอบคำถามอย่างอบอุ่นว่า โทนี่เป็นคนที่ทำให้เธออยากใช้ชีวิตอยู่นานๆไปด้วยกัน อยากรักษาสุขภาพเป็นคนที่ดีขึ้น ส่วนเจ้าบ่าวนั้นขอบคุณเจ้าสาวที่ได้เจอกัน สงสัยหากันมานานมาก ได้เจอกันแล้วนะ พร้อมกับร้องไห้ออกมาด้วยความซาบซึ้งใจ โดยบรรยากาศบนเวทีนั้นเป็นไปอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองมาก จากนั้นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนั้นครับได้ลงมาถ่ายรูปร่วมกับแขกที่มาร่วมงาน ที่รถซึ่งทั้งสองคนนะครับถ่ายพรีเวดดิ้งและออกทริปด้วยกันอยู่ตลอดเวลา ส่วนงาน after party นะครับก็น่าจะสนุกสนานไม่แพ้กัน งานนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันด้วยครับ แล้วก็ขอให้มีแก้วน้อยโทนี่น้อยออกมาวิ่งให้แฟนคลับได้ชื่นอกชื่นใจกันด้วยจ้า เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ